สวยสง่าดุจนางพญา แบรนด์เครื่องประดับดังปล่อยคลิปนี้ ลิซ่าโดดเด่นมาก สง่างามแพงสมฐานะ เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนคลับทั่วโลกเลยก็ว่าได้สำหรับสาวลลิษา มโนบาล หรือที่รู้จักกันในนามของลิซ่าวงแบล็คพิงค์เป็นสาวน้อยมากฝีมือคนไทยที่โด่งดังไปถึงประเทศเกาหลี และรู้จักกันไปทั่วโลก นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเธอจริงๆค่ะ และกับยอดติดตามทางอินสตาแกรมของสาวลิซ่าทะลุ 55 ล้านคนแล้ว ทั้งเต้นเก่งร้องเพลงเก่งถ่ายรูปก็สวยเรียกได้ว่าเป็นสาวน้อยมหัศจรรย์อีกคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ และแน่นอนว่าสำหรับสาวลิซ่ายังคงไปต่อในโลก Global Ambassador กับแบรนด์เครื่องประดับหรูหราอย่าง บูลการีเป็นแบรนด์เครื่องประดับที่มีเหล่าไฮโซมหาเศรษฐีต่างชื่นชอบ หลังที่ลิซ่าได้รับบทบาทดังกล่าวก็ทำเอายอดขาย